น้ำยาล้างจานผสมน้ำหรือไม่ผสมน้ำ
ผสม
เพราะอะไรถึงผสมน้ำ
ก็
ประหยัด
ใช่ค่ะ
บริษัท Ayasan ไม่ให้แม่บ้านเอาน้ำยาล้างจานผสมน้ำทิ้งเอาไว้คุณทำก็คือใส่กระบอกไว้ใช่ไหมใส่ขวดไว้
ค่ะ
น้ำยาล้างจานครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งหนึ่งผสมไว้
ค่ะ
มันจะเจือจางน้ำยาเวลาพวกคุณล้างจานที่เป็นคราบมันๆเนี้ยมันออกไหม
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกต้องล้างกี่รอบ 2-3 รอบ
สองรอบ
เพราะฉะนั้นทำงานกับบริษัท Ayasan ห้ามเอาน้ำยาล้างจานผสมน้ำให้ใช้น้ำยาอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปผสมน้ำมันสามารถล้างออกภายในรอบเดียวถูกไหมอ่ะถ้าคุณผสมคุณล้าง 2-3 รอบกว่าจะออกเสียเวลาการทำงานไหม
ใช่ค่ะ
คุณเลือกเอาว่าคุณจะล้างกี่รอบ
รอบเดียวก็พอค่ะ
<laughs> รอบเดียวประหยัดเวลาการทำงานคุณทำงานเสร็จไวเหนื่อยนั่งพักไม่มีใครว่าควรทำงานให้รอบเดียวให้เสร็จอย่าทำงานซ้ำซ้อน
ทำงาน ครับ
เพราะเราทำงานจากออฟฟิศเราทำงานแข่งกับเวลา